โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวล700แล้วจากเมื่อวานเนี่ยเลเวลแค่481ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยผมได้ฟาร์มไปแบบว่าหนักหน่วงเลยทีเดียวแต่ว่าไม่ได้อัดวิดีโอไว้ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ไปคุยกับ NPC ตัวหนึ่งที่อยู่แถวเมืองคุกนะซึ่งเขาก็ให้กุญแจมาแล้วกุญแจเนี่ยผมก็มาเปิดประตูนี้แล้วผมก็ไปจัดการไอ้นายพลน้ำแข็งเลเวล700เนี่ยผมก็ปราบมาเรียบร้อยแล้วพอปราบเสร็จเนี่ยมันก็จะขึ้น story เรื่องราวซึ่งผมเนี่ยก็อัดไว้ไม่ทันแต่ว่าเท่าที่ผมจำได้คือมันบอกให้ผมเนี่ยกลับไปที่ยังเมืองคุกแล้วก็ไปคุยกับนายพลคนนั้นซึ่งผมก็จะออกไปจากถ้ำนี้แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่เมืองคุกเพื่อคุยกับนายพลและก็เตรียมตัวเพื่อไปเข้าสู่ทะเลที่2กัน ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมเนี่ยจะเข้าไปสู่ทะเลที่2ผมเนี่ยไม่เคยไปมาก่อนเลยผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีอะไรตื่นเต้นรออยู่ก็เลยอัดวิดีโอมาให้น้องๆเพื่อนๆได้ชมกันนะว่าผมเนี่ยจะเจออะไรบ้าง โอเคมันบอกให้ผมมาคุยกับนายพลคนนี้ซึ่งผมก็จะคุย ทอล์ก น่าสนใจเขาคิดว่าสวอนอยู่ในทะเลที่2คือมันเป็นเรื่องราวที่ต่อจากนายพลน้ำแข็งที่ผมไปปราบมานะนายพลน้ำแข็งเนี่ยก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสวอนคนนี้เนี่ยชื่อสวอนเนี่ยเขาบอกว่าฉันมีกัปตันเรือที่สามารถจะพาคุณไปที่นั่นได้กัปตันเรือคนนั้นจะรอคุณอยู่ที่มิดเดิลทาวน์ โชคดี โอเคมิดเดิลทาวน์อยู่ทางไหนซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเพิ่งมาเล่นได้วันที่3เลยก็เลยจำทางไม่ค่อยได้มิดเดิลทาวน์อยู่ทางไหน คิดว่าจะลองมุ่งไปทางนี้แล้วกัน โดยผมเนี่ยโชคดีนะที่ผมเนี่ยสุ่มได้ผลแสงมามันก็เลยช่วยให้ผมเนี่ยง่ายในการเก็บเลเวลแล้วก็เวลาเดินทางเนี่ยก็ไม่ต้องใช้เรือบินไปแบบนี้เลย มิดเดิลทาวน์อาจจะเป็นเมืองแรกเริ่มหรือเปล่า น่าจะเป็นเมืองนี้ เดี๋ยว ลองลงไปดูก่อน โอเคที่นี่แหละคือมิดเดิลทาวน์ เนี่ยมันขึ้นโชว์ตรงนี้แล้วมิดเดิลทาวน์ ตันเรืออยู่ไหน กัปตันเรือเยอะนะลองคุยกับสักคนหนึ่งดู มันมีแต่ให้เราเนี่ยซื้อเรือเช่าเรือนะ ลองดูคนนี้สิ Luxury Boat Dealer เรือมันถูกล็อกไว้ เรือระดับสูงๆยังใช้ไม่ได้ ลองดูคนนี้ คนนี้ก็ไม่มี แล้วกัปตันเรือมันอยู่ไหนเนี่ยลองซูมขึ้นสูงๆสิ ก็ลองวิ่งไปรอบๆดู เฮ้ยมีพระมาหามีคนใช้ผลพระลองตามไปสิ ลองถามเขาหน่อย you อ๋อ น่าจะเป็นไอ้คนนี้หรือเปล่า Experience เสร็จกัปตัน ลองคุยดูซิอ๋อฉันสามารถพาคุณไปที่ทะเลที่2คุณอยากจะไปไหมโอเคคนนี้แหละไป เมื่อเข้ามาทะเลที่2เนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเป็นโจรสลัดหรือว่าจะเป็นทหารเรือซึ่งก็แน่นอนว่าผมจะต้องเลือกเป็นทหารเรืออยู่แล้ว แล้วไงต่อ ที่นี่เหรอทะเลที่2โอเคผมมาถึงทะเลที่2แล้ว รูปร่างหน้าตาเมืองโอ้โห เมืองนี้ก็ใหญ่ใช่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วจะทำไงต่อ ลองคุยกับพ่อค้าผลไม้สิพ่อค้าผลไม้ปีศาจดูที่ว่ามีผลอะไรเจ๋งๆขายหรือเปล่า ผลยางยืดนี้ 750,000 เลยเหรอผมมีอยู่นะ1อันเนี่ยแต่ว่าผมคิดว่าจะใช้ผลแสงไปก่อนผลแมงมุม 1,500,000 ซึ่งผลที่ผมคิดว่าอยากจะซื้อเนี่ยก็คือผลเสือดาวนะแต่มันหมดสต็อกอะก็เลยไม่เป็นไรใช้ผลแสงนี่แหละ ดีแล้ว นี่ใคร Blacksmith ช่างตีเหล็กเหรออ๋อเราสามารถอัปเกรดอาวุธได้เหรอโอเคเอาไว้ก่อนแล้วนี่ใครกัปตันแห่งท้องทะเลอ๋อคนนี้จะสามารถพาเรากลับไปที่โลกหลักโอเคถ้าเราจะกลับไปทะเลที่1เราก็มาคุยกับคนนี้ แล้วตอนนี้ผมจะต้องทำอะไรเนี่ยหลังจากที่มาถึงทะเลที่2ขอสำรวจเมืองหน่อยแล้วกัน นี่อะไร quest ภารกิจไปรับภารกิจมันให้เลือก quest นะ เอาเป็นอันแรกแล้วกันไรเดอร์ให้ไปฆ่าไรเดอร์8ตัว confirm ไรเดอร์อยู่ไหน อาจจะอยู่ในนี้ นี่ไม่ใช่ไรเดอร์ โคลิเซียมไม่ใช่โคลิเซียมนี่น่าจะเป็นสถานประลอง ไรเดอร์หรือเปล่าแก ไรเดอร์นี่ไงจ้อ จ้อ จ้อ ผมมันอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตีแรงเหรอตีแรงเหรอ โช ปาดปาดไปดิปาดไปดิปาดไปดิ โช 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 โอเคน่าจะฆ่าได้ไม่ยากพวกไรเดอร์ damage มัน300เลยนะมันต่อยผม300ดีนะผมอัพเลือดไว้เยอะถ้าเราอัพแต่พลังโจมตีของผลไม้เนี่ยเลือดเราก็จะน้อย โอเค quest เสร็จแล้วไปต่อ ก็คงจะเหมือนเดิมแหละคงจะรับ quest ต่อไปแล้วก็วนเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ คือผมเนี่ยก็จะใช้สูตรต่อสู้แบบตีแล้วก็หลบ ตีแล้วก็หลบ ตีแล้วก็หลบไปเรื่อยๆแบบนี้จนกว่ามันเนี่ยจะตีผมไม่โดนอะหรือบางครั้งเนี่ยแรกๆวิธีเก็บเลเวลของผมนะตอนแรกๆเนี่ยก็คือว่าลากมันมาแบบนี้เลย ลากมัน ลากมันไป2ตัวเราก็ลากไปเรื่อย3ตัวแล้วโอเคอีกตัวนึงเกิดพอดี ลากมาลากไปเรื่อยโอเคพอได้4ตัวแบบนี้แล้วเราก็ปล่อย skill เลย เรียบร้อยตายหมู่ แต่ผมคิดว่าการที่เราลาก monster เนี่ยมันช้านะ monster มันจะเกิดไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไล่จัดการทีละตัวดีกว่า โอเค จากนั้นเนี่ยผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับสู้ได้มั่งโดนมอนตีตายมั่งซึ่งผมเนี่ยก็วางแผนไว้ว่าจะฟาร์มไปยาวๆเลยจะไม่วอกแวกไปไหนแต่เมื่อรู้ว่ามีโจรสลัดมาอยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยความห้าวเป้งของผมเนี่ยก็หยุดไม่อยู่จริงๆทั้งๆที่รู้ว่าผมเนี่ยเลเวลน้อยกว่าเขามาก รู้สึกเหมือนจะเจอใครบางคนนะ โจรสลัดหรือเปล่าดูซิ โจรสลัดนี่หว่า เปิดเลยละกันเปิดแล้วโอ้โห <laughs> สู้มันไม่ได้ว่ะและความห้าวเป้งของผมเนี่ยก็ได้ส่งผมไปเกิดใหม่อีกรอบ ค่าหัวมัน 1.9 ล้านว่ะ สู้มันไม่ได้ ซึ่งในตัวของผมเนี่ยตอนนี้มันมีผลไม้ที่ชื่อว่า Rubber Fruit นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเนี่ยจะดีขนาดไหนแต่มันก็ระดับสีม่วงอยู่เหมือนกันและสิ่งที่ผมไม่แน่ใจอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดผมกินผลไม้อื่นไปแล้วเนี่ยผลไม้เดิมของผมเนี่ยมันจะรีเลเวลหรือเปล่าเลเวลของมันเนี่ยเวลาเรากลับมาใช้มันอีกครั้งเนี่ยเลเวลมันจะกลับไปเป็นเลเวล1อีกหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดว่าใครรู้เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะโอเค ตอนนี้ผมเนี่ยเลเวล717 นะ และ monster เนี่ยก็เลเวล700 ซึ่งห่างกัน 17 เลเวล monster เนี่ยก็ตีผมไม่โดนแล้ว และนี่แหละก็คือความสามารถของผลแสง ซึ่งเราเนี่ยก็สบายเลย เก็บเลเวลมันเลยทีนี้ โอเค ตอนนี้ quest ใหม่ก็เปิดแล้ว quest ใหม่ก็น่าจะเป็นการให้เราเนี่ยไปตี monster ตัวใหม่ จะเป็นตัวนี้ 725 โอเค ได้ EXP เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ซึ่งไอตัวนั้นน่าจะอยู่แถวนี้ แต่ดูเหมือนจะมีเจ้าที่แล้ว ซึ่งผมก็จะ up skill ก่อน เจ้าที่เดี๋ยวก่อนนะ เจ้าที่ ดูเหมือนว่าเจ้าที่จะมาเฉี่ยวผมนะเมื่อกี้เนี่ย ไงดีอะเจ้าที่ตัวนี้วะ ขอลองไอ้ตัวนี้ได้ไหม เฮ้ยอย่าหนีดิ ไม่งั้นจะปล่อยพลังใส่แล้วนะ ไม่สนใจเลยไม่เป็นไรโอเค ต่างคนต่างเก็บเลเวลไปแล้วกัน โอเค ซึ่งเมื่อเราเปลี่ยน monster ใหม่เนี่ย monster ก็จะเลเวลสูงขึ้นนะ ซึ่งผมเนี่ยก็จะใช้วิธีเดิม โดยการฟันแบบปาดๆมันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ คือผมจะทำแบบนี้ไปจนกว่าผมเนี่ยเลเวลเยอะจนไอตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะตีผมได้ หรือไม่เนี่ยผมก็จะกลับไปตี monster ตรงจุดเดิม ซึ่งประสบการณ์ที่ได้เนี่ยก็ได้มากกว่ากันไม่เยอะหรอก แต่ถ้าเกิดเทียบความยากง่ายในการที่จะต้องมาหลบหลีก monster เนี่ยคิดว่ากลับไปตีจุดเดิมเนี่ยน่าจะดีกว่า โอเคพอ quest ใหม่ผมเสร็จเนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะคุ้มถ้าเกิดเราไปทำ quest ใหม่ ซึ่ง quest ใหม่เนี่ยได้ประสบการณ์9,700,000แต่ quest เก่าเนี่ยที่ monster ตีเราไม่โดนเนี่ยได้8,700,000มันห่างกัน1 ล้าน ผมคิดว่าผมจะทำ quest เก่าดีกว่า เพราะว่าผมน่าจะกำจัดไอ้พวกนี้ได้เร็วกว่าไงและเมื่อผมได้รอบเยอะเลเวลผมก็จะขึ้นเร็วกว่า ซึ่งขณะที่ผมฟาร์มอยู่นั้นครับ ผมก็ได้เจอรุ่นใหญ่ไฟกระพริบเขาสู้กันแบบเอาเป็นเอาตาย และโดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็ไม่ได้อยากจะยุ่งหรอกครับ ผมก็ยืนดูอยู่ห่างๆ แต่ก็ไม่วายโดนลูกหลงไปกับเขาด้วย แต่ถึงแม้ว่าผมจะโดนลูกหลง ผมก็ได้เกิดใหม่กลับมาอีกรอบ แต่ต่อให้ผมจะเกิดอีก10รอบก็ตาม ผมก็ยังทำอะไรพวกเขาไม่ได้อยู่ดี ผมทำได้แค่เพียงก้มหน้าฟาร์มต่อไป และบอกกับตัวเองว่าถ้าเลเวลเท่ากันเมื่อไหร่เดี๋ยวได้เจอกันแน่ โอเค ตอนนี้เลเวล751 แล้ว แล้วก็ quest ใหม่ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่า quest ใหม่เนี่ยมันจะให้ผมทำอะไรนะ แต่ส่วนมากเนี่ยมันน่าจะเป็นให้ปราบบอส ซึ่งบอสในตัวนี้เนี่ยชื่อว่าไดมอนด์และค่าประสบการณ์ที่ได้รับหลังจากที่เรากำจัดมันเรียบร้อยก็คือ 12,500,000 โอเค แต่มันอยู่ตรงไหนล่ะบอสตัวนั้นน่ะ ก็ต้องบินหา บินตามไปดูซิมันอยู่ตรงไหน ซึ่งผมก็บินหาได้ไม่นานครับ และแล้วเนี่ยผมก็เจอที่ที่บอสมันอยู่ แต่ก็ดูเหมือนจะมีคนมาดักรออยู่แล้ว ผมเนี่ยก็เลยเข้าไปทักทายสักหน่อย เอ๊ะ เนี่ยใคร นี่ใครนี่ ขอแจ๊ะทีได้ไหม โอ้โห1,200นะเฮ้ย เองเป็นโจรสลัดระดับไหน ขอดูหน่อย มันชื่อว่าเจนน่า1 ล้าน ค่าหัว1 ล้าน อ้าว จังหวะที่มันเผลอแบบนี้ นี่แน่ นี่แน่ ซึ่งขณะที่ผมกำลังจะพิมพ์บอกเขาว่าผมเนี่ยจะทำการจับกลุ่มอยู่ๆเนี่ยเขาก็ออกไปจากเซิร์ฟเวอร์ โดยที่ผมเนี่ยยังพิมพ์ไม่เสร็จเลย ผมก็เลยมุ่งหน้าไปหาบอส อ๋อไอตัวนี้คือไดมอนด์ไอ้นี่คือไดมอนด์โอเค ไดมอนด์เจอกันหน่อย เปียะเขาดิเปียะเขาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีใครมาแจมเปล่า เฮ้ย มายุ่งนะเฮ้ย skill ไม่โดนเลย มีคนมาขัดขวางอะ ถ้าเกิดว่ามีเสียงแทรกนะก็ต้องขออภัยด้วยนะเฮ้ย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  มึง ได้มีคนมา มันจะมาแย่งของเราหรือเปล่าหรือว่าได้ทั้งคู่วะ น่าจะได้ทั้งคู่แหละ ถ้าเกิด บอสมันตาย quest ก็เสร็จทั้งคู่ นั่นละ โอเค quest ผมสำเร็จเรียบร้อย แล้วก็เจอกับใครชื่อสพุทราค่าหัว300,000เขาไม่ได้เปิดระบบ PVP นะเราก็จับไม่ได้โอเคซึ่งวันนี้เนี่ยไว้แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตว่ามีอะไรเพิ่มเติม